ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สามสิบกันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง พ่อแต้มก็จะเบิ่งเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า เก้ากับบ่มาศูนย์กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนชุดวิ่งก็มีแต่แปดตัวเดียวพี่น้อง ก็มาเป็นตัวกันแปดสามแปดห้า สามสี่ห้าหลุดนะพี่น้อง ครับเอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข่ามีหลุดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะพี่น้องเนาะกับเซียนหนองคายนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชัดๆจังหน่อยไกลๆอีกหน่อยนะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สองตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ก็เป็นงวดแรกของเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง ชุดวินพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับพี่น้อง วันนี้เพิ่นจับคู่แล้วพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับก็สิมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดไม่แล้วพี่น้องสองแปดตัวเก่า <laughs> ครับอันนี้ก็สาม สามเจ็ด สามแปดนะครับ ครับก็สิมีตกกันไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกันไว้ให้นำ ตัวกันนะพี่น้อง ครับกันสองหางพี่น้อง ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ เซียนหนองคายเน้นที่ หนึ่งแปด สามแปดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ ครับวันพุธที่สองตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดพี่น้องชุดเต็มมันก็เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามนะพี่น้องเนาะ ครับมันก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดเน้นหนึ่งแปดสามแปดพี่น้อง ส่วนตัวกันกับสองเก้าสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม